เฮ้ยเรื่องจริงนะเว้ยวันนี้ขอนำเสนอห้านักเตะสาวที่สวยและก็เก่งมากๆเลยทีเดียวแต่พูดถึงวงการฟุตบอลเนี่ยปกติแล้วเนี่ยผู้หญิงก็จะชอบดูผู้ชายนะโอ้โหกล้ามใหญ่เตะเก่งผู้หญิงกรี๊ดกราดแต่คราวนี้เนี่ยเรามาดูกันบ้างแล้วกันว่าถ้าผู้หญิงเตะบอลเก่งและสวยด้วยเนี่ยจะทำให้พวกเราเนี่ยกระชุ่มกระชวยหัวใจบ้างหรือเปล่าพาไปดูแล้วกันห้านักเตะที่สวยแล้วก็เก่งมากันที่คนแรกนะคาร่าฮัมฟรีย์แหมอยากจะหำปลิ้นทีเดียวนะสิบห้าธันวาคมหนึ่งเก้าเก้าหกคือวันที่เธอเกิดเธอคนนี้เนี่ยเกิดที่เมืองแบรมตัมเคมบริดจ์ที่อังกฤษนะอดีตของอาร์เซนอลเลดดี้คนนี้แต่เขาย้ายเนี่ยมาที่บริสตอลซิตี้เป็นที่เรียบร้อยเธอคนนี้เนี่ยเล่นหน้าได้เล่นกลางได้เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากสำหรับเธอคนนี้แต่เธอไม่ได้เพียงแค่สวยอย่างเดียวแต่ฝีเท้ายังดียิงก็คมแล้วก็จ่ายบอลได้ดีอีกต่างหากสำหรับคาร่าฮัมฟรีย์คนนี้นะต่อมามาที่ลอเลเบอรัวนะคนนี้เนี่ยอายุสามสิบสี่แล้วนะกำลังจะสามสิบสี่ในยี่สิบสองตุลาคมนี้แล้วแต่ว่าความสวยของเธอยังมีให้เห็นนั่นเองนะคนนี้เป็นคนฝรั่งเศสเป็นแบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศสอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงทักษะของเธอเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆขึ้นสุดลงสุดหมายถึงฟุตบอลนะไม่ใช่อย่างอื่นอย่าคิดอะไรมากมายนะเวลาเธอยิ้มเนี่ยโอ้โห เห็นแล้วหลงไหลมากๆตาสีฟ้าเห็นแล้วจับใจมากๆเห็นแล้วเนี่ยโอ้โหสถานเข้าไปในกล่องดวงใจจริงๆลอเล่เบอร์ลัวคนนี้สวยน่ารักเตะบอลเก่งโดนใจสุดๆเลยมาต่อที่คนหนึ่งอนุฮอนเกนไดชื่อแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นฮอลแลนด์อยู่แล้วเนเธอร์แลนด์อยู่แล้วคนอาจจะนึกถึงฟานไดนะปัจจุบันเธอคนนี้เนี่ยสามสิบห้าปีเป็นที่เรียบร้อยถ้าใครชอบสายมิลฟ์เนี่ยโอ้โหมาติดตามได้เลยนะอนุฮอกเกนไดส์เธอคนนี้เล่นกองกลางตัวรับแล้วก็ยืนเซนเตอร์ฮาฟได้สงสัยจะรับเก่งเหมือนกันนะเธอคนนี้เคยไปเล่นบอลโลกมาแล้วแล้วก็เคยไปเล่นยูโรฟุตบอลหญิงมาแล้วสองครั้งเคยเล่นให้กับอาร์เซนอลแต่ว่าเจอการบาดเจ็บมาเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะเพราะว่าแหมเล่นตำแหน่งแนวรับกองกลางแบบนี้เจอตันบ่อยและสุดท้ายเนี่ยเธอก็กลับมาที่บ้านเกิดที่อาแจกอัมสเตอร์ดัมซึ่งตอนนี้เนี่ยเธอก็แขวนสตั๊ดไปเป็นที่เรียบร้อยก็คือเธอก็ไปอยู่เลี้ยงลูกแล้วก็ไปอยู่กับที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยในตอนนี้นะมาต่อที่คนหนึ่งรอเรนเซตเซลแมนเธอคนนี้เนี่ยประกาศแขวนสตั๊ดไปเป็นที่เรียบร้อยนะแต่เธอคนนี้เนี่ยโหมีสไตล์การเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะเล่นได้ทั้งกองหน้าและก็กองหลังเรียกว่าทั้งรุกทั้งรับเด่นมากๆเธอเนี่ยเป็นคนที่บุกเบิกมาก่อนเลยเว้ยได้เหรียญทองแดงโอลิมปิกมาให้กับทีมชาติแคนาดาอีกด้วยแต่เกิดที่สหรัฐนั่นเองนะถึงแม้ว่าอายุเธอเนี่ยจะเลขสี่แล้วก็ตามแต่ต้องบอกว่า แน่นปักมากๆ ฝีเท้าก็ดีอย่างอื่นก็แน่นจริงๆปิดท้ายที่คนนี้เลยผมชอบมากเว้ยอเล็กซ์มอร์แกนคนนี้ เห็นแล้ว ซึดซาซึดซาเลยปัจจุบันเนี่ยย้ายมาอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เป็นนักเตะที่พาสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นแชมป์โลกฟุตบอลโลกหญิงเมื่อปีที่แล้วอีกต่างหากเรียกว่าทั้งสวยทั้งเก่งแต่เธอคลอดลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่งงานมีครอบครัวเรียบร้อยแต่เธอคนนี้โอ้โหไปติดตามมาได้นะอเล็กซ์มอร์แกนสวยเก่งเผ็ดเด็ดสุดๆเลยนี่ก็เป็นห้านักเตะหญิงที่สวยและก็น่าติดตามมากๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe กดติดกระดิ่งด้วยแล้วกันเฮ้ยนี่เรื่องจริงด้วยลาไปก่อนสวัสดี